สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาตามล่าคุกกี้ตัวใหม่กัน ใน patch นี้ก็จะเป็นคุกกี้บาร์ชีสเค้กแล้วก็คุกกี้โกลชีสนะครับของโหดมาเว้ย เดี๋ยวก็ไปจัดกันเลยดีกว่า มีงบประมาณ200,000 กว่าๆนะครับ รวมกับของที่มันแจกนี่ ซีซั่นนี้จะมีการแจก 3,000 เพชรนะครับ เพราะว่าเปิดเซิร์ฟช้า <laughs> ก่อนอื่นก่อนที่คุณจะสุ่มอะไรนะครับ ข้อแนะนำให้ไปที่ร้านค้าพิเศษก่อน แล้วก็ไปซื้อตรงนี้นะ คือมันคุ้มนะครับ เพราะว่ามันสามารถเลือกเศษตัวที่เราต้องการได้ มันแบบไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย คือต้องจัด 100% เนอะ ที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ มี 200,000 กว่าเนี่ยผมก็เล็งเอาไว้ว่า จะเปิดสัก 3 ดาว 4 ดาวก่อนละกัน เอามาลองรีวิว เพราะว่ามันเป็นแนวหน้าไง เราก็ไม่มั่นใจว่ามันจะเก่งหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวนะครับ ผมมองว่ามีโอกาสที่จะเก่ง แล้วก็เอาไป combo กับเจ้าโกชีสนะครับ ไป ลุยกัน พิมพ์ตัดฟรี ผมสุ่มในดีหลักไปแม่งโคตรเกลือเลย หมดไป 30,000 กว่าได้มาดาวเดียวนะครับ <laughs> มาไม่มาลูกแอลมอน นี่เซิร์ฟเพิ่งจะเปิดสดๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าคลิปจะลงในวันไหน มาแล้ว มาแล้วอยากผ่านด่านไปงั้นเหรอ ตัวอะไรตัวอะไร อ๋อ cutscene นี่คุ้นๆนะครับ เป็นบาสชีสเค้กนะ เจ้าตัวนี้มันจะเหมือนกับอานูบิสนะครับ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรเทพพิทักษ์ของทางอียิปต์เขาถ้าแบบเข้าใจไม่ผิดนะ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ องครักษ์โอ้โหเท่ดีเหมือนกัน โอ้ยได้ลุงซีรันมาด้วย เรามีพิมพ์ตัดฟรี 50 ครั้งเอาไปเผื่อได้โกรชีสเอ้ยบูพายตัวไหนก็ได้ที่ยังไม่ซ้ำนะครับ เราเอาหมด <laughs> โอ้หวานเจี๊ยบ แบล็คเพร์ลมาวะเอ้ยเลทใช้ได้ พาเฟ่อันนี้ตันแล้ว อุ้ยปาเฮอรี่อัพดาวนะครับ โอ้ยวันนี้เลทพอได้อยู่นะแต่มันเล่นไป ตอนแรกอดีหลักอย่างเกลืออดีนี้ต้องไม่เกลือนะครับ พิมพ์ตัดฟรีไปแล้ว เดี๋ยวสุ่มสัก 60,000 ก่อน ดูอาการก่อนว่าจะไหลไปต่อหรือเปล่า หรือว่าจะพออะไรยังไงนะครับ สัก 4 ดาวผมว่ามีโอกาสได้อยู่นะ 3-4 ดาวเนี่ยไม่น่ายากนะครับ โอ้โห หมดพิมพ์ตัดฟรีไปเกือบหมื่นมาจะเศษจริงๆเว้ยเฮ้ยมาหน่อย เอ้ยมาม่วงแต่ว่าซ้ำนะครับมาหน่อย Gold Sheet and Bar Sheet โอ้โห ไม่ซ้ำสักตัวนะครับป้อมือ แจ๋วเลยแจ๋วเลยไปต่อกันครับ ได้มา1เศษแต่ว่าตัวไม่ออกโอเคเฮ้ยผมว่า3ดาวแล้วนะตอนนี้4ดาวมีโอกาสเป็นไปได้นะครับในงบ 60,000 เนี่ย มีโอกาสอยู่นะ อย่าเกลืออย่าเกลือมาแล้วก็ใช้นิ่งกลิตเตอร์มาอีก2เศษนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่ากี่ดาวแล้ว ปึ้งปึ้งโอ้โห จะได้ลองเอาไปรีวิวแล้วก็ทดลองเล่นจริงนะแต่ส่วนตัวผมมองว่าอาจจะต้องไปกับ เจ้า โกชีสด้วยกันไม่งั้นมันอาจจะโชว์ศักยภาพได้ไม่ถึงขั้นสุดนะครับเดี๋ยวทีนี้ผม เท่าไหร่นะต้องเก็บต่ออีก2ตัวครึ่งนะครับเราจะได้4ดาวแต่ถ้ามันออกเยอะกว่านั้นหรือว่าเรทดีอาจจะมีไป5ดาวให้เนอะไปดูกัน อัลมอนด์มาบ่อยวะ เป็นไรกับลุงแอลมอนด์เนี่ยอุ้ยโกชีสมา3เศษทุกคนโกชีส3เศษถือว่าเยอะนะครับเจ๋งว่ะเอ้ยมาหน่อยมาหน่อยต้องการ บาชีสเค้ก <laughs> เอ้ย rate โอเคอยู่นะ ต่อเลย ยังไม่ยอมออกมันอั้นอยู่มันอั้นอยู่โอ้โหซ้ำอ่ะ เพสทีนะครับ เพสทีเพสที เอ้ยหลังๆแม่งเกลือว่ะทำไมทำกันงี้วะ อ้าวเน็ตเป็นไรเนี่ยผมว่าตอนนี้คนแม่งแย่งกันเข้าเซิร์ฟมากมันแบบคนนู้นก็เข้าคนนี้ก็เข้านะครับโอ้โห มันหลุดอะไรตอนนี้เกี่ยวปัญหาเนี่ย bug หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างอะช่างมันเฮ้ยทำไม bug แล้วแม่งเกลือวะ <laughs> ไอตอนเข้าดีหลักมันจะมี bug เกี่ยวกับเสียงอันนี้เป็นจริงแล้วก็เห็นกันตอนอัดคลิปนะครับที่เราเล่นไอโหมดใหม่ใช่ไหมทีนี้มันจะเหมือนว่าเสียงเพลงมันคาไว้อะ ก็แบบต้องออกเข้าใหม่เลยแต่บางคนก็ไม่ซีเรียสอะไรพอดีว่าอัดคลิปไงแล้วเสียงเพลงมันดังกว่าเสียงพูดนะครับก็เลยต้องเข้าใหม่อ่ะไปลองดูใหม่ที่ทำไมมันเกลือจังวะหลังๆนี่มาแบบเงียบมากอย่ามาเงียบเอ้ยทัตตาแตงเอานะทัตตาแตงผมเอานะครับ ตาแดงมาเลย ลูกพรุนออกเรื่อยๆนะครับเป็นตัวที่แบบน่าสนใจ เอ้ยโอ้โห หมดไปหลายหมื่นนะ70,000 กว่าแล้วนะครับ 70,000 กว่าได้แล้วนะยังคงเงียบกริบ มาการีนโอเคมาการีนผมเอา เดี๋ยวเอา สี่ดาวนี่แบบแรกๆเหมือนจะไม่ยากหลังๆยากกันนะครับเฮ้ยแม่งไม่ออกจริงอะ ทุเรศเกิน มันต้องให้กูด่า <laughs> โอเค เดี๋ยวอีกสักตัวหนึ่งเราเอา4ดาวพอ ไม่งั้นเดี๋ยวบานปลายนะกองไอแนวหน้านี่ไม่ต้องเก็บเยอะเท่าไหร่ เอาแค่ประมาณ1พอเนอะเอาแค่เราแบบใช้งาน ถ้ามันเจ๋งจริงเราจะมาเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ เอ้ยขาย1เศษ อีก1เศษนะครับ มาเดี๋ยวครั้งนี้เราจะลุ้นไปด้วยกัน เอาแบบ ไม่ skip เรา skip บ่อยแม่งอาจจะเกลือนะครับ อยากได้โกชีตอะขอหน่อยเหอะสัก ID หนึ่งได้ไหมขอสัก ID นะครับ ผมอยากเอามาลองแบบเล่นจริงจังดู มันจะได้รีวิวไปกับ ID นี้เลยใช่ไหมไม่งั้นไม่มีตัวรีวิวคู่กันนะครับ คุกกี้รสหัวหอม อะไรอ่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะครับ โหซอสพริกชาติไหนจะ buff วะเนี่ย <laughs> ซอสพริกโคตรกากเฮ้ยสีนี้หรือว่า โอ้โหไม่ใช่เป็นซอเบหรือเปล่าไม่ซอเบก็ราชินีนะครับอู้คิดว่าได้โกชีสตกใจหมดเลยราชินีนะครับแบบนี้ ราชินีน้ำแข็งโอ้โห คิดว่าได้โกชีสแล้วสีมาสวยเกิน เจ็บใจอ่ะมาโกชีสโกชีสโกชีส บาชีสเค้กโอ้โห เกือบแล้วทุกคนอีกแค่นิดเดียวเฮ้ยพอไม่ skip มันเจ๋งว่ะมันได้ราชินีน้ำแข็งอะ <laughs> มันต้องแบบนี้ดิวะ มันต้องแบบนี้อ่ะ skip ปิดท้ายโอ้โหรอบนี้ใช้ได้ครับ ขึ้นไปเท่าไหร่แล้วเอ่ย ขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว4ดาวกว่าเดี๋ยว5ดาวก็เป็นไปได้อยู่นะ <laughs> ไอ้มังกรอัพดาวนะครับหรือเอาไงพอก่อนไหมเพราะว่าเราขอลองก่อนดีกว่าเนอะมันสิ้นเปลืองนะครับถ้าบางที มันใช้งานยากหรือว่ามันต้องเล่นคู่กับไอ้เจ้าโกชิตจริงๆเนี่ยผมมองว่าแนวหน้าอาจจะไม่ต้องดาวเยอะมากก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้ามันเก่งเราไปเก็บปลายซีซั่นก็ได้ตอนนี้เราต้องประหยัดงบแล้วก็กระจายหลายส่วนเผื่อไว้ แล้วก็เหมือนป้าผมจะอัพดาวได้นะขออนุญาตอัพก่อนนะ อ้าว อะไรอะเกมเป็นไรอะ <laughs> บั๊กบ่อยมากโอเคงั้นก็ตัดจบที่ประมาณนี้ก่อนเลยละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนเปิดได้โกชีสวัสดีครับ